คือมึงเหี้ยมากอ่ะ ใครรับเหมาไว้เหี้ย ใครเป็นคนรับผิดชอบ
เออ
มึง slope ยังไงวะ
ให้น้ำมันขังอ่ะ
มึงทำท่อสูงกว่าน้ำอ่ะ
เออว่ะลืมสังเกต
คือ เราเอากล้องดู
เออ
ดูครับดู
ดู
ผลงานของผู้รับเหมา ผลงานของผู้รับผิดชอบในการก่อสร้างอาคารรัฐสภา ไอ้เหี้ยท่ออยู่ตรงนี้แล้วมึงดูน้ำ ท่อสูงกว่า ท่อสูงกว่าพื้นมึงบ้าหรือเปล่า ใครเป็นคนรับผิดชอบ ประธานชวนรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออ
นะ
ใครเป็นคนจัดหา
ใครเป็นคนจัดหารับเหมาคือมึงกลัวจะสร้างไม่เสร็จเหรอไอ้เหี้ยฝนตกแบบนี้นี่
น้ำไม่เข้าเลย
น้ำไม่ลงท่อเลย มึงไอ้แม่งเอ้ยกูจะใช้คำพูดอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
เงินภาษีอะ
วันนี้ก็จบสถาบันไหนมา
เงินภาษีประชาชนเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเกิดปัญหาแบบนี้นะครับเดี๋ยวมีปัญหาอีกรื้อใหม่เสียเงินเพิ่มอีกไหม เสียเงินเพิ่มอีกแล้วไอ้เงินที่สร้างนี่มันภาษีเรา
แล้วประชาชนก็ไม่รู้จะได้ส่งมอบเมื่อไหร่เพราะตรงนี้ก็บอกอ้างว่ามันยังไม่ได้ส่งมอบ
แล้วมึงช่วยได้ไหมเนี่ยท่อสูงกว่าเนี่ย เฮ้ย มึงอะไรเนี่ย โอ้ย
เนี่ยคุณดูน้ำดิ
เนี่ยดู
คือน้ำมันแบบนองน้ำท่วมแล้วดูเท้าบอยดูเท้าบอย ดูดิ คือมันท่วมไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้ท่วมบริเวณ คือมันขัง หมดแล้วนะฮะ
นี่คือปัญหา
ประมาณเกือบเกือบข้อเท้าแล้วนะครับ คือน้ำนี่คือเกือบเกือบข้อเท้าเลย นี่นะฮะ เห็นจำนวนไหมฮะซึ่งมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะ โดยพื้นที่เนื่องจาก บริเวณด้านนี้ก็อยู่สูงกว่าถนนค่อนข้างเยอะนะฮะ สูงกว่าเยอะเลยแหละนะฮะเพราะว่ามันมีเลเวลอยู่มันเป็นบันได นะครับซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมมันถึงจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะฮะเพราะว่า ในเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้านะฮะบริเวณติดถนนว่าที่ผมจะบอกว่ามันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ได้เพราะอะไรนะฮะ คุณเห็นไหมฮะว่าเราอยู่สูงกว่าถนนขนาดไหน คุณเห็นไหมฮะว่าเราอยู่สูงกว่าถนนมาขนาดไหน นี่คือเป็นระยะที่ถนนคือวิ่งรถที่วิ่งอยู่ด้านล่างนะฮะ แล้ว เรากันอยู่ สูงกว่าถนนนี่ประมาณแบบ เมตรกว่าๆได้เกินได้มั้งน่าจะมาเมตรกว่าๆได้ครับ ซึ่ง ในความเป็นจริงนะน้ำมันก็ต้องไหลจากที่สูงลงที่ต่ำใช่ไหมฮะ